สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเป็นหน่อยอีกแล้วนะคะ ครูเป็นเราจะมาสอนตัวเลขค่ะ
ตัวเลขอะไรคะคุณครู
ตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งถึงสองค่ะ
หนึ่งถึงสองเขียนยังไงคะ
จุดขึ้นลากลงตรงตรงจุดขึ้นลากลงตรงตรง
คุณครูเปียโนโชว์ให้นักเรียนดูที่กล้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตั้งขึ้นเลยค่ะครูเปียโน
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ค่ะ
ครูเปียโนคะ
ค่ะ
ตั้งขึ้นให้น้องๆดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห อยากดูเลขสองของคุณครูเปียโนแล้วค่ะ
ครูเปียโนเขียนเลขสองค่ะ
ค่ะ
น้ำลายไหลค่ะครูเปียโน
อืม
นั่นเลขสามค่ะคุณครู เอาเลขสองด้วยสิคะ
ที่สาม
อีน้ำลายไหล
อืมอืมคนน้ำลายไหล
เลขสองค่ะ